New Lambretta X 300 Color of Time 3 เฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
ได้มีการเปิดตัวนะครับ Suzuki V Strom 250 SX นะครับ รุ่นอัปเดตใหม่สำหรับปี 2024 ในญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เราลองมาดูรายละเอียดด้วยกันเลย ด้วยความที่ตัวรถรุ่นนี้นะครับ V Strom 250 SX มีฐานกำเนิดในอินเดียครับ จึงมีการเลือกใช้ขุมกำลังที่เป็นพื้นฐานร่วมกันกับ Gixxer 250 และก็ Gixxer SF 250 นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ 249 cc 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศและก็น้ำมันครับ มีกำลังสูงสุด 24 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 22 นิวตันเมตรนะครับ ตัวรถจะมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic มาตรฐานครับ มีระยะยุบตัว 120 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ monoshock ที่สามารถปรับระดับ preload ได้ถึง 7 ระดับด้วยกันครับ พร้อมกับขอบล้อขนาดไม่เท่ากันครับ โดยด้านหน้าจะมีขนาด 19 นิ้ว แล้วก็ด้านหลัง 17 นิ้วครับ ชุดไฟหน้าไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ระบบเบรกจะเป็นจานดิสเดี่ยวนะครับ ด้านหน้าขนาด 310 มิลลิเมตร และก็ด้านหลัง 220 มิลลิเมตร โดยตัวรถรุ่นนี้นะครับที่เปิดตัวในญี่ปุ่นนั้นนะครับจะมีตัวเลือกสีสันใหม่อยู่ 3 สีประกอบไปด้วย Champion Yellow Number 2 นะครับ Pearl Blaze Orange แล้วก็ Glass Sparkle Black นั่นเองครับ